สวัสดีค่ะ ขนมสื่อรักวาเลนไทน์ของเรานะคะ ในเมนูที่2นี้ครูเล็กจะมาเอาใจวัยรุ่นค่ะ เราจะมาทำช็อกโกแลตนามะกันค่ะ เห็นมีส่วนผสมแค่2อย่าง ไม่ต้องตกใจนะคะ จริงๆค่ะ เขาทำได้จริงๆ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอานมข้นหวานเนี่ยค่ะ ไปเวฟค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาผสมกับผงโกโก้นะคะ ได้มาแล้วนะคะ เวฟไป1นาทีค่ะ ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างแรงนะคะ เขาก็จะใสขึ้น เราก็จะเติมผงโกโก้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะคะ เมนูนี้ง่ายมากเลยค่ะ เป็นเมนูที่ เด็กสาวๆญี่ปุ่นเขาจะทำไปให้ คนที่เขาหมายปอง เขาก็จะมีความหนืดมากเลยนะคะ เราต้องใจเย็นๆค่ะ เมื่อเราผสมได้เข้ากันแบบนี้แล้วนะ เราก็จะมาใส่ไว้ในกระดาษไขค่ะ เพื่อที่จะเซตเชฟของเขาอะนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะ เซตทรงให้เขาก่อนนะคะ ตอนนี้เขายังอุ่นๆอยู่เนี่ย เราก็จะเซตได้ง่ายกว่านะคะ ทีนี้เราก็จะไปแช่เย็นไว้ก่อนค่ะ ไม่ต้องฟรีซนะคะ แช่เย็นไว้เฉยๆสักชั่วโมงนึงค่ะ ให้เขาแข็ง แล้วเราก็จะมา ขึ้นรูปกันค่ะ อันนี้คือช็อกโกแลตที่เราเอาไปแช่เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองตัดนะคะ ใช้ตัวตัดรูปหัวใจนะคะ กดลงไปเลยค่ะ ก็ค่อยๆดันเขาออกมานะคะ เราก็จะวางไว้บนผงโกโก้นะคะ ช็อกโกแลตที่เหลือจากการกดรอบแรกนะคะ ก็จะมีส่วนที่เหลืออยู่ เราก็จะเอามานวดค่ะ เอามารีดใหม่ แล้วก็ กดใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเหลือ น้อยที่สุดค่ะ อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายละ นี่ค่ะ สุดท้ายแล้ว แค่นี้เองค่ะ นามะง่ายๆของเรา ส่วนผสมแค่2อย่างนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแพ็คให้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นามะของเรานะคะ จะจัดเป็นจานหรือว่าจะจัดใส่กล่องก็ได้เนาะ แล้วแต่ชอบเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณเล็กไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณเล็กมีขนมอะไรจะได้เห็นก่อนใครเลยค่ะ วันนี้คุณเล็กไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ